สวัสดีครับ พบกับเรานะครับ Hermes Channel เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาถ่ายทำวิดีโอเฟี้ยวๆกันนะครับ โดยจะเราจะใช้โทรศัพท์ iPhone เครื่องเดียวนะครับ อันนี้ iPhone อะไรวะ
สาม Pro Max
สิบสาม Pro Max นะครับผม
ครับผม
โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอุปกรณ์ในวันนี้เรามีอะไรกันบ้าง ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ แล้วผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้ก็คือโกลิโก้นะครับ อ๋อไม่ใช่ฮะฮิวโก้นะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อโกลิโกะครับ เป็น
<laughs>
เป็นเอ่อเป็นคู่แข่งกับป๊อกกี้ครับ
โอเคครับ เป็นโกลิโก้นะฮะ วันนี้มากับรถรุ่นอะไร
เอ้ยแบรนด์เดียวกันเปล่าครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ มึงมากับรถรุ่นอะไรเนี่ย
ซี อาร์ แปดสิบ อาร์ ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ
อ่า โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายทำวิดีโอเฟี้ยวๆกันนะครับ ก่อนหน้านี้เลยมึงสตาร์ทก่อนเลย อันดับแรกนะฮะ เยดโด แชะเดียวติด นะครับ คุณ คุณมีความพร้อมแม่แค่ไหนครับตอนนี้
อ่าความพร้อมเหรอครับ มีร้อยผมให้ล้านเลย
เฮ้ย โอเคครับ จัดไป
ล้านพันนะครับยอด
โอเคครับ ขับขี่
อ้าวเฮียขับขี่ปลอดภัยเครื่องดับ
โอเคขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะฮะ
น้ำมันเครื่องไอ้นี่ไปหนาไป
หาไปเหรอ ไอ้เหี้ย กูจะ กูจะบอกว่า กูจะให้มึงถ่ายเป็นเฟรมๆหน่อย เป็นช็อตๆหน่อย ไอ้เหี้ย
ยังไงวะ
มึงก็รีบเกิน
ยังไงวะ
ก็คือเดี๋ยวกูจะบอกไงว่าให้มึงทำอะไรบ้าง ไอ้เหี้ยมึงบิดไม่เอาซีเลยอะ
อ๋อ <laughs>
เย็ดเค อ้าวเหี้ยดับ
แบบเหมือนออโต้ลูปมันจะท่วม
ครับงานนี้บ้าหรือเปล่าทำไม เอาละครับ เรื่อง
เรื่องวุ่นๆนะฮะ
<laughs> อ่าครับ เรื่องความสุดยอด ในที่สุดแม่งก็มาแล้ว แล้วทีนี้กูจะกลับยังไง อ่ะ ท่านผู้ชมดูรอบๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะโฟกัสแล้วลดแสงลงมาก่อน เชี่ยเอ้ย ตอนแรกว่าจะมารีวิวชิบหายกลายเป็นหายนะ
เฮ้ย เชื่อมือกูดิวะ
เออ กูเชื่อเสมอ ไอ้โก้ มันจะติดใช่ไหมวะ
มันต้องเข็นสตาร์ทว่ะ ถ้าอย่างเงี้ยอาการเนี้ย
<laughs> เหี้ยเอ้ย เป็นไงบ้างวะ
こんな私だけどさ。
วะ
แอะเลยอ่ะ
โอเคกูว่าเราเปลี่ยนชื่อคลิปดีกว่า
ไม่เป็นไร
จากเอ่อจะถ่ายวิดีโอเฟี้ยวๆคือกลายเป็นวิดีโอที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ยกล้อ
สรุป เออกลายเป็นวิดีโอยกล้อ โอ้โหเอ้ย
อ่ะกูรอซีนมึงให้สัญญาณกู
โอเค
กูต้องทำไงบ้างบอกหนึ่งสองสาม
ก็ โอเค ได้เลยจัดไป